สวัสดีค่ะ เสื้อสีส้มแต่ว่าไม่ได้มี จุดยืนทางการเมืองเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะคะเผอิญเสื้อสีส้มเฉยๆนะคะค่ะ ตะกี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของภาคเศรษฐกิจนะคะว่าเราจะทำให้เกิดการแข่งขันได้อย่างไรบ้างแต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องไปเริ่มต้น ที่เรื่องของ นิติธรรมเพราะนิติธรรมเป็นเครื่องมือในการที่จะขับเคลื่อนประเทศชาติเพราะว่าถ้าเผื่อไม่มีหลักนิติธรรมแล้วนี่นะการขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยมันไปไม่ได้นะคะขณะเดียวกัน ประเด็นที่ตอนนี้ทุกคนพูดถึงกันเสมอก็คือเรื่องของสิทธิมนุษยชนซึ่งมันอยู่กับเราตั้งแต่เกิดจนตายนะคะไม่ว่าจะ เกิดขึ้นมารัฐก็ต้องดูแลให้การศึกษาดูเรื่องของการที่จะได้รับการ มีงานทำมีกิจกรรมต่างๆจนถึงสิ้นชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของสิทธิมนุษยชนก่อนเพราะว่าเรื่องมันจะเกี่ยวโยงกันตะกี้พูดเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของสังคมเรื่องของการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นภารกิจของรัฐนะคะมีหน้าที่จะต้องเคารพสิทธิมนุษยชนของประชาชน คุ้มครองช่วยเหลือและเยียวยาถ้าเกิดมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็ต้องเติมเติมในการที่จัดหาสิ่งต่างๆเพื่อให้ได้รับการดูแลอย่างครอบคลุมนะคะซึ่งก็ขอขายของนิดนึงคือในส่วนของกรรมการสิทธิ์ก็จะมีหน้าที่ในการคุ้มครองส่งเสริมแล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วก็เสนอข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อให้การ มีอยู่การคงอยู่ของประชาชนต่างๆเนี่ยได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะเพื่อจะโยงว่าสิทธิมนุษยชนกับเรื่องของนิติธรรมเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้นะคะ ในแง่ของนิติธรรมแน่นอนมันก็ต้องมีการออกกฎหมายนะมีการบังคับใช้กฎหมายแต่เราก็เห็นว่าที่ผ่านมานี่นะมันยังมีปัญหาอยู่มากมายตั้งแต่เหตุการณ์ความสงบในภาคใต้การรุนแรงระหว่างกันนะคะความไม่เห็นตรงกันแล้วก็มีปัญหาความเหลื่อมล้ำการที่เข้าถึงเรื่องต่างๆเนี่ยได้ไม่เท่าเทียมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของหลักนิติธรรมเนี่ยนอกจากจะเป็นกฎหมายที่จะต้องเป็นกรอบกติกาแล้วมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมแล้วถ้าเผื่อจะให้การหลักนิติธรรมเนี่ยเป็นที่ยอมรับหรือว่าสามารถขับเคลื่อนได้เนี่ยมันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของหลักของการเคารพสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะอันนี้คือภาพรวมที่จะให้เห็นว่าหลักนิติธรรมกับหลักของสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันไปด้วยกันได้ตลอดเชื่อมโยงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเพราะในรัฐธรรมนูญเองก็มีการพูดถึงนิติธรรมถึงแม้ว่าท่านกิติพงศ์จะบอกว่าไม่มีการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจังแต่จริงๆในรัฐธรรมนูญทุกฉบับก็จะมีการพูดถึงเรื่องของหลักนิติธรรมในขณะที่ทาง สิทธิมนุษยชนเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญเช่นกันนะคะ แต่ว่าหลักหลักนิติธรรมและหลักสิทธิมนุษย โทษทีหลักนิติธรรมหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันก็ ไปด้วยกันไม่ได้ถ้าเผื่อว่าไม่ไม่ไปยึดโยงกับมาตรฐานระหว่างประเทศแล้วก็ กฎหมายซึ่งควรจะต้อง ให้ความเป็นธรรมคือ มีการใช้กับอำนาจอย่าง สอดคล้องกับพันธกิจระหว่างประเทศไม่ใช่การใช้อำนาจรัฐเพื่อจะปกครองประชาชนนะคะค่ะ ในส่วนนี้ ขอพูดถึงเรื่องของประเด็นที่เป็นเรื่องของทางสังคมอาจจะไม่เกี่ยวกับที่ตะกี้คุณเกรียงไกรพูดว่ากฎหมายต่างๆเนี่ยจะสามารถที่จะช่วยในการที่จะทำให้ประเทศชาติเนี่ย เป็นที่ยอมรับมีคนมา ลงทุนมากน้อยแค่ไหนแต่ขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าไม่รับการดูแลแก้ไขเนี่ยการที่จะมีคนมา ลงทุนมาทำมาค้าขายกับเราก็อาจจะไม่สามารถจะทำได้อย่างครอบคลุมนะคะเพราะในส่วนของ กรรมการสิทธิ์เนี่ยก็ได้รับเรื่องร้องเรียนมากมายนะคะอันนี้ก็จะอาจจะลงรายละเอียดนิดนึงว่าการที่เราจะมีหลักนิติธรรมเนี่ยอย่าลืมเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะ ประเด็นที่ทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยได้รับการร้องเรียนเสมอมาก็คือ มีทั้งเรื่องของการความยุติธรรมแล้วก็เรื่องของการ ประเด็นทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมและวัฒนธรรม จะขอยกตัวอย่างง่ายๆของการที่บอกว่าหลักนิติธรรมเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการละเมิดกับประชาชนทั่วไปได้อย่างเช่นกฎหมายอุทยานอุทยานแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติการที่จะประกาศ เขตอุทยานระหว่างของของประเทศนี่นะคะก็ ประกาศโดยที่ ในขณะที่ประชาชนที่อยู่ในนั้นนี่นะคะก็ทันใดนั้นก็ถูกไล่ที่ออกไปเพราะฉะนั้นการอยู่ในพื้นที่นั้นก็กลายเป็นคนผิดกฎหมายถูกทำโทษนะคะถูกลงโทษถูก จับขังเข้าคุกนะคะในนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องดูว่าในขณะที่มีกฎหมายในการที่จะดูแลความเรียบร้อยของประเทศแต่ขณะเดียวกันกฎหมายบางอันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยนะถูกละเมิดไม่สามารถจะใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติสุขสุขได้นะคะ อีกอันหนึ่งที่เราได้รับการร้องเรียนเป็นประจำตลอดมาก็คืออย่างเช่นเรื่องของสิ่งแวดล้อมโรงงานต่างๆนี่นะคะตั้งไว้ในที่ที่ เขาดูแล้วล่ะว่ามันสอดคล้องกับ กฎหมายระเบียบแต่ว่าการที่มีกฎหมายมากมายนะคะแล้วก็ซับซ้อนกันไปเนี่ยมันทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่เข้าถึงกระบวนการในการที่จะร้องเรียนหรือการมีส่วนร่วมในการให้ความเห็นต่างๆได้อย่างครบถ้วนนะคะ ที่ได้เห็นชัดๆก็อย่างเช่นโรงงานที่สระบุรีนะคะมีควันออกมาตลอดเวลามีฝุ่นออกมาตลอดเวลาแต่เมื่อไปตรวจสอบจากการร้องเรียนแล้วก็ปรากฏว่าทุกทุกโรงงานเนี่ยตั้งอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่กำหนดนะเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากฎหมายเองเนี่ยก็ทำให้ประชาชนถูกละเมิดนะคะ อีกอันหนึ่งที่ทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยได้รับการร้องเรียนเป็นประจำก็คือเรื่องของการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมซึ่งเราก็พูดตลอดเวลาเลยว่านี่นะคะ ถ้าเผื่อว่าไม่มีความยุติธรรมแล้วเนี่ยคนจะอยู่อย่างปกติสุขไม่ได้นะคะเราก็จะได้รับข้อข้อร้องเรียนทั้งเรื่องของการถูกจับ โดยไม่เป็นธรรมนะคะถูกทำร้าย ถูก ทำให้สูญหาย แล้วก็เรื่องต่างๆอีกมากมายนะคะซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถจะมีครองชีวิตได้อย่างปกติสุขนะคะมันก็ ทำให้ เกิดปัญหาในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมในเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองก็เป็นเรื่องที่ มีการมาขอให้ทางกรรมการสิทธิ์เนี่ยดูแล ตรวจสอบอยู่อยู่หลากหลายนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ได้รับข้อมูลมาเนี่ยตอนนี้มี ประชาชนที่ถูก จับด้วยเหตุผลทางการเมืองเนี่ย เกือบ สามพัน คนนะคะในนั้นเนี่ยเป็นเยาวชนประมาณเกือบสามร้อยคนนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางภาครัฐคงจะต้องดูแลว่าจะทำให้เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันได้รับการแก้ไขหรือยังไงเพราะว่าการที่จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังมีใครหลายๆส่วนที่ไม่สามารถจะเข้าถึง สิทธิในส่วนนี้นะคะแล้วก็ยังมีปัญหาข้ามแดนปัญหาผู้ลี้ภัยคือทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นว่าการใช้หลักนิติธรรมในการที่จะดูแลประชาชนยังมีข้อจำกัดนะคะคนยังถูกละเมิด ถูกทำร้ายแล้วก็ไม่รับความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าประเทศไทยอยากจะมองไปข้างหน้าอยากให้เป็น ที่ที่จะเป็นที่สนใจดึงดูดของ ประชาคมระหว่างประเทศนี่นะคะเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของการที่จะต้องดูแลให้ทุกคนนี่ได้รับสิทธิที่ เป็นธรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้อง ให้ความสนใจอย่างยิ่งไม่ฉะนั้นแล้วนี่นะคะการที่เราไปเชิญชวนคนให้เข้ามาลงทุนในขณะที่ บรรยากาศต่างๆในประเทศไทยมันไม่ได้ตรงตามอย่างที่เราพยายามจะเชิญชวนผู้คนให้เข้ามาเนี่ยมันก็จะ ไม่คงไม่มีใครเข้ามาลงทุนหรือว่าช่วยให้ นะการเข้ามา ทำธุรกิจต่างๆในประเทศไทยเนี่ย ได้ผลอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ เอฟ ที เอ ต่างๆเนี่ยทุกประเทศในการที่เขาจะทำเนี่ยเขาจะมีข้อบทเกี่ยวกับเรื่องของทั้งหลักนิติธรรมและเรื่องของการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเรื่องของแรงงานเรื่องของสวัสดิการต่างๆถ้าเผื่อว่าเรื่องในส่วนนี้เนี่ยไม่รับการดูแลอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะการที่จะให้ใครมาลงทุนเนี่ยมันก็คงจะเป็นประเด็นที่อาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ คือทั้งหลายทั้งปวงที่จะพูดมาก็คือว่าหลักนิติธรรมเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการและก็เรื่องสิทธิมนุษยชนเป็นหลักที่จะช่วยทำให้ประเทศไทยเดินไปได้ข้างหน้านะคะถ้าเผื่อว่าเราช่วยกันขับเคลื่อนในเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นก็คงเป็นหน้าที่ของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่จะช่วยกันทำให้การ มีหลักนิติธรรมเนี่ยเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของประเทศแล้วก็คงต้องไปดูทบทวนกฎหมายต่างๆซึ่งบางฉบับเนี่ยอาจจะไปทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือบางกฎหมายบางฉบับซึ่งมันยังไม่ครอบคลุมในการที่จะให้ คุ้มครองสิทธิมนุษยชนต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่า ดูแลให้ไม่ครบถ้วนแล้วเนี่ยแน่นอนความสนใจของประเทศต่างๆที่จะเข้ามาลงทุนเนี่ยก็คงจะมีข้อจำกัด สุดท้ายแล้วมองไปข้างหน้านอกจากเรื่องของการที่จะพยายามที่จะต้องดูแลคุ้มครองสิทธิมนุษยชนแล้วเนี่ย ประเด็นต่างๆที่เป็นความท้าทายในอนาคตก็อาจจะมีอย่างที่เราทราบกันเรื่องของ เอ ไอ นะคะเรื่องของสิทธิมนุษยชนในโลกของดิจิทัลนะคะอากาศสะอาดซึ่งหลายๆท่านพูดแล้วเรื่อง climate change นะคะและเรื่องผู้สูงอายุอันนี้จะเป็นความท้าทายในอนาคตนะคะซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย ทางกรรมการสิทธิ์ถึงแม้จะเป็นองค์กรอิสระไม่มีอำนาจทางกฎหมายก็พร้อมที่ทำงานกับทุกภาคส่วนเพื่อให้การขับเคลื่อนทั้งเรื่องหลักนิติธรรมและเรื่องของสิทธิมนุษยชนซึ่งมันเชื่อมโยงกันเนี่ยสามารถจะ ขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้แล้วก็จะทำให้สังคมเป็นสังคมที่มีความสุขอยู่ร่วมกันได้อย่าง อย่างดีนะคะก็ขอจบท้ายด้วย คำขวัญของปฏิญญาสากลสหประชาชาติประจำปีที่ผ่านมานะคะก็คือเรื่องของ dignity freedom แล้วก็ justice for all คือ การที่เราจะอยู่ร่วมกันได้ควรจะต้องทุกคนจะต้องมีศักดิ์ศรีนะคะมีอิสรภาพแล้วก็ต้องมีความยุติธรรมสำหรับทุกคนนะคะค่ะก็สั้นๆอาจจะปนไปปนมาแต่ว่าประเด็นหลักก็คือว่าหลักนิติธรรมกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันไปด้วยกันถ้าสิทธิมนุษยชนเนี่ยไม่รับการดูแลที่ดีแล้วเนี่ยนะคะหลักนิติธรรมมันก็อาจจะขับเคลื่อนไปไม่ได้เมื่อขับเคลื่อนไปไม่ได้แล้วการที่จะหวังให้ประเทศต่างๆเนี่ยสนใจ ประเทศไทยอย่างแท้จริงอยากมี คนสนใจมาลงทุนอยากจะไปค้าขายด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำได้ไม่ครบถ้วนนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องคำนึงถึงประเด็นเหล่านี้ด้วยเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะค่ะ